ใครยังไม่เคยกินอาหารอินเดียตามมาค่ะ ร้านอาหารอินเดียร้านนี้ตกแต่งได้สวยงามมาก พอดีมีโอกาสแวะมาหาเพื่อนที่นี่ เพื่อนก็เลยพามากินที่นี่
เราก็อย่างชอบเลยค่ะ อาหารอินเดียแซ่บๆหลาย ตอนนี้ได้ที่นั่งกันแล้วจ้า มากับลุงเดอ แล้วก็มีเพื่อนสาว แล้วก็แฟนเพื่อน พร้อมกับลูกชายของเพื่อนด้วยจ้ะ ตอนนี้กำลังดูเมนูนะคะว่าเรากำลังจะสั่งอะไรดี คิดว่าน่าจะสั่ง starter กับ main course แล้วก็งดของหวานจ้า ส่วนแก้วนี้หน้าตาดูรกๆหน่อย เป็นค็อกเทลของเพื่อนสาวค่ะ ส่วนเราดื่มน้ำเปล่าตามธรรมเนียม ระหว่างรอ starter เพื่อนก็มีข้าวเกรียบสไตล์อินเดียมาให้ชิมก่อนจ้า กินกับเครื่องเคียง และน้ำจิ้มสไตล์อินเดียอีกสองอย่าง รอไม่นาน starter ก็มาแล้ว ตัวนี้เพิ่นเรียกว่าคาลามารี เป็นปลาหมึกชุบแป้งทอด ใส่เครื่องเทศอินเดียรสชาติแซ่บเวอร์พี่น้อง จานนี้เป็นของเพื่อนสาว กุ้งใหญ่เผา จัดจานได้สวยงามมากจ้ะ แล้วก็ใส่เครื่องเทศอินเดียเหมือนเดิม ส่วนจานนี้เป็นอกเป็ดสองก้อน อันนี้เป็นจานของลุงเดอค่ะ จานสวยแล้วก็ตกแต่งสวยงาม จานนี้เหมือนเปาะเปียะทอด แต่ว่าเป็นทรงสามเหลี่ยม ไม่ต้องสงสัยว่าเมื่อกี้บอกเป็นจานของลุงเดอ แต่ทำไมค่อยมากินเอง ค่อยกับลุงเดอจะแชร์อาหารกันจ้ะ แต่ว่าโดยธรรมเนียมฝรั่งแล้ว ใครสั่งจานไหนมาก็กินจานนั้น รสชาติเป็ดก็อร่อยดี หอมเครื่องเทศ
ส่วนปลาหมึกชุบแป้งทอดแซ่บเวอร์ อร่อยจนลืมถ่ายให้ดูเลยจ้ะเพื่อนๆ ส่วนกุ้งเผาตัวนี้เพื่อนให้มาหนึ่งชิ้น กุ้งสดหวานดีมากเลยจ้ะ อันนี้ลุงเดออยากเป็นเด็กเสิร์ฟก็เลยยืมเสื้อเขามาใส่ จานนี้เป็นจานหลักของค่อย lamb chilli หรือเรียกว่าแกะผัดพริก ส่วนถ้วยนี้เป็นแกงกะทิกุ้งของเพื่อน แต่ว่าใส่เครื่องเทศของอินเดีย กินกับข้าว jeera rice
ส่วนจานนี้เป็นจานโปรดของลุงเดอ ชื่อว่าฟินดาลู เพิ่นสั่งเป็นเนื้อแกะจ้ะ อันนี้เป็นเครื่องเคียง แล้วก็เราก็สั่ง garlic naan bread มาด้วยค่ะ หรือค่อยเรียกว่าแป้งจี่อินเดียนั่นเองจ้ะ เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ หน้าตาอาหาร น่ากินบ่จ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเริ่มตักข้าวกันเลยจ้า ข้าวถ้วยนี้หอม หอมเจียวมากค่ะพี่น้อง
Where? I know, but where? Oh, that's bonkers, isn't it?
แซ่บ
Where the photographs go afterwards. Of the food. Yeah.
ทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วจ้า ช้างน้อยตัวนี้เป็นไอศครีมจ้ะ ลูกชายของเพื่อนอยากกิน เพื่อนก็เลยสั่งมา แต่ประเด็นคือแกะยากมาก ไม่รู้ว่ามันเปิดตรงไหน
เก๋ช่วยลูกหน่อย Open ยังไง
There's a miscommunication here. <laughs> Here, I'm not holding this bottle for the rest of the night. Come on. That's your tie.
นี่
The ice cream's come.
Oh my
Oh, there we go.
Finally.
ตบท้ายกันด้วยค็อกเทลของเพื่อนสาวด้วยแก้วนี้จ้า